สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เราจะมารีวิวหน้าตาสุ่มกันนะคะ ตาสุ่มคือใครตาสุ่มก็คือคุณปู่ของพี่เบิ้มของเรานั่นเองค่ะ นี่เลย นี่คืออาณาจักรนาของตาสุ่มนะคะ นี่ ไผ่กอนี้มีหน่อไม้แล้ว ไผ่ทุกกอ มีหน่อไม้ให้เราได้ชิมเรียบร้อย เมื่อคืนมาถึงเราก็ได้กินแกงหน่อไม้แสนอร่อย พื้นที่ที่เหลือนิดเล็กๆน้อยๆเราก็ปลูกพริก ปลูกกระเพรานะคะ
มีขี้เหล็กด้วย
เอาไว้กิน อ่า ต้นขี้เหล็กจะมี ต้นขี้เหล็กนี้ให้ความร่มรื่นดีมาก นี่ค่ะ มานี่ค่ะ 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 มานี่เร็วๆค่ะ นี่ค่ะ นี่ เรามีข้อไก่ มีไก่อยู่ อู้สิบกว่าตัว นี่
อู้วันนี้ฉันต้องได้กินต้มไก่
ก็จะเป็นบ่อน้ำที่พ่อสุ่มขุดไว้ค่ะ ก็นี่ก็เราก็จะปลูกตะไคร้ มีมะเขือด้วย มะเขือต้นนี้กรอบมาก อร่อยมาก ต้นมะพร้าวเนี่ยรอ รอกินผลมันอยู่ ต้นมะพร้าวก็มีต้น
ต้นไม่สูงมาก
ใช่ ก็มีต้นมะม่วงด้วย นี่ค่ะ ต้นมะม่วง น่าจะยังไม่เป็นลูกนะคะรออยู่
น่าจะเป็นมะม่วงอกร่องต้นนี้
ใช่มะมะพร้าวพ่อสุ่มก็มีหลายต้นนู่นปลูกไว้ทั่วรอบสระเลยนะคะ มีนี่เล็กๆมีต้นกล้วยด้วย
อ้าว นี่ต้นอะไรนี่
อันนี้มะเขือ เพราะบ้านเรา บ้านเราชอบกินมะเขือ มะเขือเป็นเอ่อผักที่มีประโยชน์ แล้วก็อร่อยด้วยสำหรับพวกเรา
อ๋ออันนี้ต้นเท่าครกใบปกดิน
นี่นี่นี่พ่อ ต้น กระบอง เอ้ย แก้วมังกร
อ๋อ ใช่จริงด้วย
อุ้ย
นึกว่าตะบองเพชร
แก้วมังกรเนาะ
อ่า
รอดู รอดูผลผลิตต่อไปว่าจะเป็นยังไง
อ่าไปไหนต่อครับ มีอะไรบ้าง
ไอ้มีนี่ค่ะ อันนี้คือต้น พุทราสามฤดู
หั่น
ลูกต้นนี้อร่อยมาก กรอบหวาน แต่ตอนนี้ยังไม่เป็น ยังไม่ถึงฤดูของเขา
ยังไม่ถึงยาม
นะคะ นี่ต้นอันนี้อีกแล้ว ต้นขี้เหล็กอีกแล้ว
ต้นขี้เหล็กมีเยอะมาก
ก็จะมีต้นข่า นี่มีนี่ด้วย ใบย่านาง อ่า นี่ก็เป็นพืช และสำหรับแกงหน่อไม้ต่างๆ
สมุนไพรของบ้านเรา
ใช่แล้ว แล้วก็เป็นสมุนไพรที่มีประโยชน์ แล้วก็ทำกับข้าวอร่อยด้วย
อืม มีอะไร
มีผักไทร ผักไทรภาษาไทยว่าอะไร
ไม่รู้
มะระเหรอ
มะระ
เออ มะระ มะระ อืม
ต้นกล้วยนี่ข่า
นู่นต้นใบมะกรูด ตรงนู้นนะคะ
อ๋อ ใบมะกรูดก็มี
แล้วก็จะมีส่วนที่เป็นผัก แล้วก็
อันนี้อันนี้ต้นต้นใหญ่ๆนี่ต้นอะไรเนี่ย
ส่วนที่ตรงนี้ก็เป็นที่จอดรถ
ต้นแค
แคนาค่ะ
แคนา
ใช่แล้วค่ะ แคไหมคะ
แคนา
แค แคอยู่เนาะ
แคนะ
อืม
อ่า ไปไหนต่อ อ๋อ นี่ไงผักใส่เต็มเลย
อืม
ต้นมะระ มีระเบียงน้ำด้วยนะ อ่านี่ต้นอะไร
น้อยหน่าไหมไม่รู้
มะเขียบ
นี่ต้น มะขาม นี
อื่ ม
มะเขือนี่บ้านเราชอบกินจริงๆก็เลยปลูกไว้ทุกจุดเลย และที่สำคัญต้นมะละกอค่ะเพราะคนอีสานเราขาดไม่ได้คือ ตำหมักหุ่ง
ดอกก็สวยนะดอกเขือ
อืม
อ่านี่ต้นมะละกอกำลังขึ้นอ้าวน้ำพ่อทำอะไร
ได้แล้ว พ่อกำลังจะลงหาปลา อืมต้นนั้นก็ต้นมะกอกนะคะต้นโน้นต้นมะกอกนี่อร่อยมากต้นมะกอกต้นนี้ วันนี้อากาศค่อนข้างดีตอนนี้แต่ตอนเช้ามันยังไม่ร้อนเท่าไหร่เนาะ อากาศดี
อ่ามะพร้าวกำลังจะเป็น ลูก
ว้าว เราจะได้กินแล้ว อันนี้น่าจะเป็นมะพร้าวน้ำหอม
อืม อ่าไปต่อเลย
โอเคค่ะนี่ก็บรรยากาศด้วยอันนี้ก็จะเป็น เถียงนาน้อยเอาไว้พักผ่อน
เถียงนาน้อย
ใช่แล้วค่ะนี่สิ่งที่เราชอบที่สุดเวลาเรากลับมาเราจะต้องได้กินแต่ตอนนี้มันสูงขึ้นไปเรื่อยๆแล้วก็คือต้นตะขบ ตอนนี้กินไม่ถึงแล้วแต่ก่อนก็ยังพอหยิบได้อยู่
ให้ ให้ลูกมาหยิบให้
ต้องให้พี่เบิ้มมาหยิบให้ อืมอันนี้ก็คือวิถีของชาวอีสานบ้านเรานะคะ
อ่าไปต่อหน่อยนี่ต้นอะไร
หืม อันนี้ต้นไผ่
ไผ่จีน
ไม่รู้เหมือนกันไผ่อะไร
ใบก็จะใหญ่นะ อันนี้เป็นที่อาบน้ำนั่นเนี่ย
ไม่ใช่ค่ะ นี่เป็นที่ล้างของห้องน้ำอยู่ตรงนู้น
โอ้โหตอนนี้ป่ากล้วยตัวนี้
ใช่แล้วโอ้
อ๋อ อันนี้ต้นอะไรเนี่ยทำไมสวยจัง
แต่ ร่นร่มรื่นดีมากๆอันนี้คือต้นขี้เหล็กอีกแล้วค่ะ เพราะว่าขี้เหล็กบ้านเราอ่ะอร่อย มันจะไม่ขมมากก็เลยขยายพันธุ์ไปเรื่อยๆปลูกไว้ทุกที่แล้วก็เป็นร่มเงาให้เราเย็นสบายเวลาอากาศร้อน
เอานี่ไงครั้งที่แล้วต้นเล็กๆเท่าฝ่ามือมาให้
อันนี้ต้นมะขามเทศเหรอคะ
ใช่มะขามเทศเอามาให้ครั้งที่แล้วอ๋อ
อ๋ออ๋อเราเอามาจากขอนแก่นเหรอ
ใช่เราซื้อมากินแล้วทีนี้เราก็
พ่อผักแพรว
หักแพรว
ผักแพรวโอ้โหต้นมะเขืออีกแล้วอืม
อ๋อนี่ต้นอะไรไม่รู้เนี่ย ต้นอีลอกอีงอมแต่จำชื่อภาษาไทยไม่ได้
อืม
ใครรู้บอกหน่อยอีลอกอีงอม <laughs> อันนี้เป็นผักที่อยู่ในป่านั่นเนี่ยเอามาปลูกในบ้านเนี่ย นี่อันนี้อันนี้ต้นอะไรเนี่ยหมาน้อยหรือเปล่า นี่ต้นมะเขือก็เยอะเหมือนกันนะ
มะเขือมีทุกจุดค่ะ
อ่าหมดหรือยังหมดหรือยัง
อ่าค่ะนี่ก็คือการรีวิวบ้าน นาตาสุ่มนะคะ เขาเรียก วิถีชีวิตนี้ว่าจากสูงสุดสู่สามัญแต่ก่อนเราเป็นวัยรุ่นเนาะเราอยากไปทำงานในเมืองใหญ่ๆมีสิ่งอำนวยความสะดวกต่างแต่สุดท้ายแล้วชีวิตเรานี่แหละค่ะคือธรรมชาติจริงๆ มีความสุขอยู่กับธรรมชาติ วิถีชาวบ้านทุ่ง ทุกตอนที่ตอนนี้ทุกคนก็โหยหาแบบนี้ ก็วันนี้ก็ขอจบ คลิปรีวิวนาตาสุ่มเพียงเท่านี้นะคะ ถ้าใครสนใจก็ มาเที่ยวกับเราได้นะคะ อ๋อต้นขนุนก็มี ว่าต้นขนุน ขนุนกำลังงามเลย